สวัสดีวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคมนะครับผมวันนี้หยิบยกฟุตบอล มาหนึ่งคู่แล้วกันเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกานะผมเป็นการเจอกันระหว่างมึนเส้นกลัดบัคทีมอันดับที่ 11เนี่ยจะเปิดบ้านพบกับ โบคุ่มทีมอันดับที่ 17 ของตารางนะผมต้องบอกได้เลยผลงานของมึนเส้นกลัดบัคช่วงหลังไม่ดีเลยทีเดียวนะผมเพราะว่า 10 นัดหลังของมึนเส้นกลัดบัคสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ 2 นัดเสมอ 4 นัด และก็แพ้ไปถึง 4 นัดด้วยกันเลยทีเดียวนะครับส่วนนัดล่าสุดของมึนเส้นกลัดบัคนี่คือการไปเยือนทางด้านสตุตการ์ดแล้วแพ้สตุตการ์ด2-1 ส่วนผลงานของทางด้านโบคุ่มเนี่ยอันดับที่ 17เนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าอยู่โซนท้ายตารางนะผมตอนนี้ผลงาน 10 นัดของโบคุ่มนี่ก็ย่ำแย่เหมือนกันเป็นการชนะเพียง 2 เกมนะครับผม แล้วก็ แพ้ไปถึง 5 เกมเสมอ 3 เกมนัดล่าสุดพวกเขานี่เปิดบ้าน ทำได้เสมอกับทางด้านบูรุสเซียดอร์ทมุนด์มา1-1 ถือว่าผลงานกระเตื้องนิดนึงนะครับสำหรับโบคุ่มแต่วันนี้ โบคุ่มเองมาเยือนมึนเส้นกลัดบัคเนี่ย โบคุ่มเองเขาเรียกว่า อยู่ในโซนตกชั้นโซนหนีตายอะไรก็ว่าได้วันนี้มองแล้วทั้งสองทีมมีฟอร์มแย่ด้วยกันทั้งคู่ต้องมาเจอกัน วันนี้มองแล้วบอลน่าจะออกมาแล้วได้3หน้าสุดฟุตบอลวันนี้นะส่วนผลงานของการเจอกัน 5 นัดหลังสุดของมึนเส้นกลัดบัคกับทางด้านโบคุ่มเนี่ยก็เป็นทางด้านมึนเส้นกลัดบัคที่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยครับผม5 นัดหลังสุดมึนเส้นกลัดบัคชนะได้3ครั้งได้3นัดนะผมได้3ครั้งแล้วเสมอกัน1ครั้งมึนเส้นกลัดบัคชนะได้1ครั้งนะครับ แต่วันนี้มองแล้วแรงจูงใจเนี่ยมึนเส้นกลัดบัคเองไม่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นหรือไม่ต้องดิ้นรนอะไรคืออยู่กลางๆตารางผมวันนี้ มองดูแรงจูงใจแล้วคือความตั้งใจและน่าจะอยู่ทางด้านโบคุ่มซะมากกว่านะผม โบคุ่มนี่ต้องการมีแต้มเพื่อที่จะหนีการตกชั้นนะครับผม มองแล้ววันนี้โบคุ่มก็น่าจะมีแรงจูงใจมากกว่าเพราะฉะนั้น วันนี้มึนเส้นกลัดบัคเปิดราคามาที่ 0.5 หรือว่าครึ่งลูก ถือว่า มาตรฐานนะครับเพราะว่าเป็นการเล่นในบ้านของตัวเองน่าจะเป็นต่อนิดหน่อย แต่ผมมองว่าวันนี้มึนเช่นกลัดบัคน่าจะมีแรงจูงใจและมีความตั้งใจมากกว่าที่จะบุกมาเสมอ ไม่เสมอก็ชนะทางด้านมึนเส้นกลัดบัคได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนนะครับผมขอแนะนำให้ นักลงทุน มองไปที่ทีมเยือนนะผมอย่างเช่นโบคุ่มน่าจะ ทำให้ไม่กุ้มใจนะครับวันนี้ <laughs> สุดท้ายแล้ววันนี้โบคุ่มน่าจะบุกมาเสมอไปอย่างน้อยๆนะไม่ทั้งก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ถึงกับชนะเลยก็ว่าได้เหมือนกับฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นคู่ของ อะไรนะ ชาเก้ครับชาเก้ไปเยือนทางด้าน เดี๋ยวสักครู่นะผมลืมละ ชาเก้ไปเยือนอะไรเอ่ย ชาเก้ไปเยือนใหม่ครับไม่ใช่ชาเก้ไปเยือนใหม่ ผลสรุปแล้วชาเก้เนี่ยบุกไปชนะใหม่2-3นะครับแต่นี่แหละครับเขาเรียกว่าบอลหนีตกชั้นเขาเรียกว่าไม่มีแรงจูงใจมากกว่า สุดท้ายแล้วคู่นี้ก็เหมือนน่าจะเหมือนกันผมน่าจะเป็นทางด้าน โบคุ่มนะผมที่บุกไปเสมอได้ หรือไม่ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ชนะเหมือนชาเก้ก็ว่าได้ชาเก้นี่ก็บีตกชั้นเหมือนกันนะครับแต่พวกวันต้องเต็มที่เลยผมมองแล้ว คือมีความมุ่งมั่นมากกว่ากันนะครับผม ก็มองแล้ววันนี้ก็นั่นแหละครับผมเชียร์ไปที่โบคุ่มไม่กุ้มใจแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ